ให้เธอวางเอามือเธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
แบบ สำเร็จขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบ
ก้าวเดินไป
เหนือคนธรรมดานะวันเนี้ยนะครับในรอบผู้นำผมก็อยากมาแบ่งปัน ความรู้เคล็ดลับความรู้บางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้นำเนี่ยแบบเราๆเนี่ยให้เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จที่ยั่งยืนกับเอ็มตาได้นะครับขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมนะครับชื่อเปิร์มิเสียงศรีนะครับส่วนผู้ที่ชักนำชักชวนนะครับดื้อรั้นที่จะทำธุรกิจนี้จนสามารถเปิดใจวิศวกรคนเนี้ยเข้ามาทำในธุรกิจนี้แล้วก็ตัดสินใจประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้โดยยอมแลกกับยอมทิ้งอาชีพวิศวกรจนมาทำเอ็มตานะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องเปียสาวิตรีเสาดาด้วยครับ ครับ ก็ แล้วก็ผู้เปิดโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับก็นำมาซึ่งผู้ให้โอกาสที่ใหญ่ยิ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับหมอนิดนพรัตน์แล้วก็พี่โอปวันอรุณแก้วด้วยครับนะครับ ก็สองท่านเนี่ยก็เป็นคนเปิดโอกาสทางธุรกิจทางเอ็มตาให้นะครับ วันนี้นะครับอยากมาแบ่งปันมุมมองเรื่องของ off and on นะครับ offline and online ความสำเร็จแบบ non stop นะครับถ้าเราเข้าใจจริงๆเรื่องสองเรื่องนี้นะครับมันจะสามารถสร้างความสำเร็จให้เราอย่าง มั่นคงและยั่งยืนจริงๆนะครับถามว่า อะไรคือออฟไลน์อะไรคือออนไลน์นะครับก่อนเดี๋ยวมาพูดถึงออนไลน์ในยุคปัจจุบันผมก็อยากจะย้อนกลับไปในช่วงเวลาของการออฟไลน์ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าออฟไลน์ถ้าคนเข้ามาในยุคหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นภาพเรื่องของการออฟไลน์ละนะยิ่งอย่างน้องออยเนี่ยเพิ่งเข้ามา ประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของไปมาเจอยุคในเรื่องของออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มละเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เคยผ่านในยุคของการทำงานความการสร้างความสำเร็จกับเอ็มตาแบบออฟไลน์มาก่อนนะครับ ก็อยากจะย้อนให้เห็นครับจริงๆเอ็มตาเนี่ยถ้าเราเข้าใจมันนะครับเอ็มตาคือการส่งมอบโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดนะการส่งต่อโอกาสที่ดีๆและประสบการณ์การใช้สินค้าที่ดีนะโอกาสทางธุรกิจก็คือธุรกิจเนี่ย เราทำธุรกิจมาหลากหลายมากๆแต่เวลาเรามาเรียนรู้กับธุรกิจเอ็มตาเราจะได้เรียนรู้ธุรกิจในรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยเจอในท้องตลาดครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้และการที่ส่งต่อความรู้ความสามารถความเข้าใจนะมันคือการส่งต่อความสำเร็จที่ยั่งยืนกับ ในชีวิตแล้วก็ธุรกิจเลยนะครับ เราจะเรียกว่า Golden Sponsor หรือว่า Golden Opportunity นะครับก็คืออะไรครับ การสปอนเซอร์คือการส่งมอบโอกาสการสนับสนุนนะครับการสปอนเซอร์เราสังเกตว่าการ การแข่งขันฟุตบอลมีสปอนเซอร์โลโก้นั้นโลโก้นี้เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนนะครับนี่คือ Golden เป็นโอกาสทองเลยที่เราจะส่งเสริมสนับสนุนให้กับผู้คนรอบๆตัวเราได้เจอกับ Opportunity ก็คือโอกาสนะครับโอกาสทองนะครับมันมีสองอย่างนะครับก็คือการส่งมอบโอกาสทองทางธุรกิจนั่นเองนะครับ แล้วถามว่า Offline เมื่อก่อนเราทำอะไรบ้าง ครับ Offline เมื่อก่อนเนี่ยอย่างแรกเลย ถ้าเราสมัครเข้ามาเนี่ยเราต้องค้นหาฝันนะครับค้นหาฝันค้นหาเป้าหมายของตัวเราให้ชัดเจนก่อนเราเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครเขียนรายชื่อผู้คนขึ้นมาก่อนว่าแล้วเราจะค้นหาเพื่อนร่วมฝันของเราเนี่ยกี่คนใครบ้างล่ะที่จะมาร่วมกับฝันของเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ย พอเรามีรายชื่อเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรครับ ต้องโทรครับ โทรอย่างเดียวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโทรเชิญโทรนัด โทรเช็คฟอร์มนะครับตอนเนี้ย เพื่อนเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่ บางคนเนี่ยมีเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนอยู่ไกลนะไม่สามารถเดินทางไปหาได้ก็ต้องโทรเช็คก่อนว่าอ่ะ เพื่อนอ่ะทำอะไรอยู่ นะครับเขาโอเคกับสิ่งที่เขาทำไหมเขา happy กับสิ่งที่เขาทำไหมเขาต้องการอะไรเพิ่มไหมเช็คฟอร์มค้นหา need ครับค้นหาความต้องการของเขาเขาต้องการอะไรได้เพิ่มไหมเขาต้องการมีบ้านต้องการมีรถไหมมีฝันมีเป้าหมายอะไรไหมอยากให้ลูกได้เรียนดีๆไหมอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศไหม อยากมีอะไรแต่ละอย่างไหมสุขภาพที่ดีไหมสุขภาพเขากำลังแย่ไหมสุขภาพการเงินการงานเขากำลังแย่ไหมนี่คือการไปคุยก่อนไปเช็คฟอร์มก่อนครับโทรไปเช็คฟอร์มโทรไปเชิญก่อนครับเสร็จแล้วเรานัดครับว่าวันเนี้ย เราเจอบางสิ่งบางอย่างเจอโอกาสที่ดีที่อาจจะเหมาะกับตัวเขาเจอหน้าที่เจอการงานเจอ ธุรกิจที่ดีเนี่ยอยากจะไปคุยให้เขาฟังนัดพบนัดนัดเจอครับระบุวันเวลาสถานที่ให้ชัดเจนเพื่อเพื่อจะนัดพบนัดเจอที่จะนำเสนอ นัดก็คือนัดนะครับโทรเนี่ยโทรเชิญโทรนัดนี่คือโทรเชิญโทรนัดไม่ใช่โทรอธิบายเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ train กันสอนกันเรื่องแบบนี้นะครับแล้วเวลาการนำเสนอนะครับนำเสนอก็คือการเปิดแฟ้มการพูดแฟ้ม พูดแฟ้มสปอนเซอร์ครับ ตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย นะครับพูดเปิดใจแผนสินค้านะครับภาพของธุรกิจที่เราจะทำร่วมกันแล้วก็ปิดการสปอนเซอร์ นะครับถ้าเป็นคุยเรื่องสินค้าก็ปิดการขายถ้าคุยเรื่องธุรกิจก็ปิดการสปอนเซอร์เขาสนใจสินค้าหรือสนใจธุรกิจ เขา อยากมาร่วมดำเนินธุรกิจกับเราไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำในการปิดการสปอนเซอร์เสร็จแล้วเราต้องทำไงครับใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อค้นหาความประทับใจในตัวสินค้า ฟังแผนเรียนรู้เรื่องแผนเขียนแผนครับ เพื่อทำความเข้าใจกับแผนธุรกิจ ดูกับเข้าไปเจอครับ บริษัทเข้าไปเที่ยวบริษัทเข้าไปเห็นภาพบริษัทเข้าไป search บริษัท นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเกิดความเชื่อเรื่องบริษัท เชื่อเรื่องสินค้าเชื่อเรื่องแผนธุรกิจเชื่อเรื่องบริษัท แล้วก็ตัวเราเองอ่ะต้องใช้สินค้าใช้กับทุกอย่างเป็นต้องตัวเราเองต้องหมดเลยนะครับและใช้ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบจะเข้ามามีส่วนช่วยในการที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยเขาเนี่ย มีความตื่นเต้นละหนึ่งละ สองก็คือช่วยเพิ่มเขาเรียกอะไรย่นย่อระยะเวลาในการเข้าใจ ถ้าเราเป็นคน ถ้าเราเปรียบนกเนาะนกเนี่ยเราต้องออกไปหาอาหารครับหาหนอนหนึ่งตัวมาป้อนให้กับลูก นะครับแบบนี้นะครับแต่เวลาการใช้ระบบมันหมายความว่าไงครับหมายความว่าเอาลูกของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบเข้าไปอยู่ในโอ้โหรังหนอนเข้าไปอยู่รังอะไรเงี้ยลูกเราสามารถกินได้เลือกที่จะกินได้ เลือกที่จะเรียนรู้ได้ไปพร้อมๆกับเราในวันที่เราเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งยังไม่แข็งแรงเรื่องของการความรู้ความเข้าใจ เราสามารถพาลูกของเราเนี่ยมาอยู่ในระบบมาเรียนรู้ร่วมกับเราบางทีลูกเราเก่งลูกเราหัวไวลูกเราเรียนรู้ไวลูกเราก็เก่งกว่าเราเหมือนปัจจุบันเนี่ยสังเกตนะครับ ลูกผมเนี่ยโอ้โหนะครับเรื่องออนไลน์ทุกวันเนี่ยตัดแต่งภาพเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับโอ้โหตัดแต่งมาวันนี้พ่ออยากผอมหรือพ่ออยากอ้วนนะถามมาแล้วนะครับพ่ออยากผอมพ่ออยากอ้วนทำให้เรียบร้อยนะครับอ้วนผอมทำให้เสร็จสรรพเนี่ยพวกนี้คือออนไลน์ต้องยอมรับจริงว่า ไปไกลกว่าเรามากเขาเรียนรู้ไวกว่าเราเขาเข้าถึงอ่ะเขาเรียกโทรศัพท์หรือว่ายุคออนไลน์เนี่ยเขาเข้าถึงได้ไวกว่าเราเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปกว่าเรายิ่งเนี่ยอ่าผู้นำของเราในห้องเนี้ยก็มีมีหลายยุคหลายเจนมากๆถ้าเราเป็นเจนที่แบบไม่ใช่เจนปัจจุบันนะครับการที่นำพาเด็กหรือว่าเด็กยุคใหม่หรือว่ารุ่นเจนปัจจุบันเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยเขาจะทำให้เขาไปไวไปไกลกว่าเราได้เยอะนะครับ อ่าแล้วการเริ่มต้นธุรกิจแบบออนไลน์ล่ะครับ มันเป็นแบบไหนล่ะออนไลน์พอเรามาพูดถึงคำว่าออนไลน์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเองเนี่ยก็มานึกถึงว่าเวลาเรียนมาพูดเนี่ยผมจะมาลำดับความคิดตัวเองก่อนแล้วธุรกิจการที่มันจะเริ่มต้นแบบเริ่มต้นธุรกิจแบบออนไลน์อ่ะมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงล่ะ ครับ ขายออนไลน์ไหม เราคิดว่าเอ็มตาต้องขายออนไลน์ไหมครับ แน่นอนพอเราเราพูดถึงคำว่าออนไลน์โอ้โหแบบเนี้ยนะครับเราก็ต้องคิดว่าแน่นอนมันต้องขายออนไลน์ต้องมีการไปโพสต์ขายสินค้าโพสต์ขายออนไลน์ นะปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไป search คำว่าออนไลน์ก็จะมีคนขายออนไลน์เต็มไปหมดเลย หรือว่าเอ็มตามันคือธุรกิจซื้อออนไลน์ ซื้อออนไลน์หมายถึงว่าหยิบของใส่ตะกร้าหยิบของใส่ตะกร้าแล้วก็เคลียร์เงินแบบออนไลน์ตัดบัตรตัดอะไรไปแล้วก็ของก็ส่งมาเราที่บ้าน เอ็มตาคือซื้อออนไลน์หรือว่าขายออนไลน์ หรือว่าเอ็มตาคือธุรกิจเรียนออนไลน์ครับนี่เห็นไหมครับตั้งใจเรียนมาก <laughs> เรียนออนไลน์เป็นแบบนี้ใช่ไหมหลายคนก็ไม่กล้าเปิดกล้องนะครับก็เพราะเรียนออนไลน์แบบนี้ครับ <laughs> ใช่ไหมครับมันก็มีบางช่วงที่เราอยากอ่า แบบแอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออนะครับก็ยังมีเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับเราเรียนออนไลน์ไหมเอ็มตาคือธุรกิจเรียนออนไลน์ครับ หรือว่าเอ็มตาคือธุรกิจสอนออนไลน์ ครับปัจจุบันเนี่ยโลกของออนไลน์มันกลับมาอยู่ในในโทรศัพท์เครื่องเดียวหมดเลยไม่ว่าจะการเรียนไม่ว่าจะการสอนครับไม่ว่าจะการซื้อหรือว่าจะการขายครับ แล้วถามว่าแล้วเอมตาล่ะครับเนี่ยหรือว่าเป็นอันนี้ครับ เนี่ยเคยใครใครหลงไปสู่อันนี้บ้างอันนี้ก็ออนไลน์เหมือนกันนะนะครับปัจจุบันนี้ไล่จับกันยากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปที่โต๊ะต้องไปที่นั่นนะครับหาทางเข้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้โอ้โหมาเสิร์ฟเราถึงหน้าจอโทรศัพท์นะครับแล้วคนเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ โอ้โหเฟื่องฟูมากนะครับในยุคโควิดนะครับ อ่าใครสนใจบ้าง และเอ็มตามันใช่แบบนี้ไหมครับนะครับ นะครับ ถ้าเราเข้าใจเอ็มตานะครับนะครับ เอ็มตาหลักเป็นแบบไหน เอ็มตาในมุมมองความคิดของเราเน่ะคำว่าออนไลน์กับเอ็มตาน่ะคือแบบไหนครับ เราลองถามตัวเองก่อนครับตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็ลองตอบตัวเองเล่นๆก่อน ในฐานะที่เราเป็นผู้นำครับ ที่กำลังจะก้าวแล้วก็นำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จนะครับ เราต้องการสร้างความร่ำรวยความสำเร็จที่มั่นคงกับทั้งตัวเราแล้วก็ทีมงานของเราที่เราชักชวนเขามานำพาเขามาแล้วก็อยากจะนำพากันไปสำเร็จแบบยกทีมจริงๆลองถามตัวเราเองให้มันชัดก่อนว่าแล้วเอ็มตาออนไลน์ในมุมมองของเราน่ะมันเป็นแบบไหนครับ นะครับ ธุรกิจออนไลน์ เอ็มตามันคือธุรกิจออนไลน์ คำว่าธุรกิจออนไลน์มันหมายความว่าไงครับ คำว่าธุรกิจเนี่ยมันมันตีคลุมอะครับมันตีคลุมทั้งอะไรครับทั้งซื้อออนไลน์ขายออนไลน์ทั้งสอนออนไลน์ทั้งเรียนออนไลน์ เอ็มตามันมีออนไลน์ครบรูปแบบ ครับบางครั้งเนี่ยการที่เราเข้าสู่โลกออนไลน์ใหม่ๆเราเราได้เรียนรู้ออนไลน์แบบมิติเดียวครับ เราคิดว่าเอ็มตาคือการขายของออนไลน์ หลายคนเข้ามาเจอเอ็มตาใหม่ๆก็จะเป็นแบบนั้นหรือบางคนเนี่ยเข้าไปสปอนเซอร์เพื่อนหรือว่าคุยกับเพื่อนเราเนี่ยไม่ชัดเจนเพื่อนเราก็จะเข้าใจว่า เราเนี่ยชวนเพื่อนมาขายของออนไลน์ เขาก็จะถามว่าแล้วของที่จะขายคืออะไรล่ะนะครับแล้วสรรพคุณมันมีดีแล้วอะไรยังไงล่ะนะครับเขาจะถามแบบนั้น นะครับ เอ็มตาคือซื้อออนไลน์ขายออนไลน์ครับ ถามว่าขายออนไลน์เนี่ย ผมว่าในในมิติของผมนะถ้าผมเป็นคนที่เข้าใจอยู่ในเอ็มตามาพอสมควรแล้วนะผมเรียนรู้มาพอสมควรผมว่าขายออนไลน์ในในมุมของเอ็มตาก็ไม่ได้ขายสินค้าแบบออนไลน์เอาสินค้าไปตั้งในเพจตัวเองในเออในอะไรนะโปรไฟล์ตัวเองแล้วก็ขายออนไลน์มันเอ็มตาก็ไม่ใช่แบบนั้นการขายออนไลน์แบบสไตล์เอ็มตาคืออะไรครับการขายคอนเซ็ปต์เอ็มตาผ่านช่องทางออนไลน์ การขายความรู้ครับการขายทั้งเรียนออนไลน์เนี่ยการสอนผ่านช่องทางออนไลน์การเรียนผ่านช่องทางช่องทางออนไลน์แล้วการการซื้อของผ่านออนไลน์มากกว่า เราขายครับสามอย่างเนี้ยผ่านช่องทางออนไลน์ออนไลน์ แต่เราไม่ได้ขายสินค้าผ่านออนไลน์ ขายความรู้ครับขายความเข้าใจครับ ขายระบบครับผ่านออนไลน์ เราไม่ได้ขายสินค้าผ่านออนไลน์เพราะทำไมแล้วทำไมเราไม่ขายสินค้าผ่านออนไลน์ล่ะ อย่างที่เราเข้าใจอ่ะเวลาเราขายสินค้าผ่านออนไลน์เวลาเราขายเราได้เงินครับ แต่เวลาเราหยุดขายเราได้เงินไหมครับ เราไม่ได้เงินจากการขายครับแต่เวลาเราขายความรู้เนี่ย เวลาองค์กรเรามีความรู้ความเข้าใจครับเขาจะซื้อของออนไลน์เองโดยอัตโนมัติยิ่งปัจจุบันอ่ะเอ็มตามีระบบอะไรครับ มีระบบ auto ครับ มีสินค้า auto อยู่เขาถ้าเขาตัดระบบ auto ซื้อสินค้า auto set เนี่ยมันจะทำให้อะไรครับ สินค้าส่งตรงถึงบ้านเขาในทุกๆเดือนเลยเห็นไหมครับซื้อ auto เลยเขาไม่ต้องลืมซื้อของนะครับ เขาไม่ต้องเดินไปขายของด้วยซ้ำไปเขาซื้อสินค้ามา auto set มาใช้กับตัวเองสุดเสร็จนะครับเขาก็ขายครับขาย concept ในการใช้สินค้า auto จากตัวเขาสู่องค์กรของเขานะครับการเริ่มต้นธุรกิจแบบออนไลน์ครับ มันจะเหมือนเดิมแบบออฟไลน์ไหม ผมว่าโครงสร้างเดิมๆบางส่วนนะครับมันจะเหมือนหรือว่าถือว่าคล้ายกับออฟไลน์มากๆเลย นะครับ ผมอยากจะอธิบายแบบคร่าวๆว่าจริงๆเราทำออนไลน์เนี่ยเรายึดโครงสร้างแบบออฟไลน์ออฟไลน์นะครับ เราเอาตัวออนไลน์มาเป็นตัวเสริม มาเป็นตัวช่วย ให้ออฟไลน์น่ะมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากขึ้น เราไม่ทิ้งคำว่าออฟไลน์ไปไปเป็นออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีส่วนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมาช่วยให้ออฟไลน์น่ะเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลมากประสิทธิผลมากขึ้น นั่นต่างหากครับคือความสำเร็จที่แบบมั่นคงและยั่งยืน เราต้องหาโอกาสครับออฟไลน์บ้างในออฟไลน์ของผมอะออฟไลน์ออฟไลน์มันอาจจะไม่ไม่เหมือนเดิมแบบเมื่อก่อนแล้วที่แบบเราต้องไปนั่งคุยกันอะแต่มันเป็นออฟไลน์แบบเขาเรียกว่ากึ่งออนไลน์อะ คือเจอกันอาจจะนัดเจอเข้ามาในห้องสปอนเซอร์ตัวตัวกันอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเรียกว่าออนไลน์ก็ได้อาจจะเรียกว่าออฟไลน์ก็ได้มันเหมือนกับเป็นห้องปิดอะครับออนไลน์แบบออฟไลน์ <laughs> เป็นห้องปิดแล้วคุยกันสปอนเซอร์ตัวต่อตัวหรือว่าคุยกันสองคนสามคนเป็นสปอนเซอร์กรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นนะครับการเจอเป็นตัวต่อตัวเจอแบบเจอกันตัวแบบเป็นๆเลยเนี่ยโอกาสมันก็น้อยลงไปแล้วมันก็แทบจะไม่มีโอกาสแล้วในปัจจุบันผมมองถึงอนาคตนะครับเห็นสังเกตว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไป โรคโรคที่มันมาหาตัวเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกๆวันเลยนะ นะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนนามไปเรื่อยเปลี่ยนเทคนิคการเข้าหาตัวเราเรื่อยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอตัวเป็นมันก็อาจจะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาออนไลน์แบบออฟไลน์ ปิดห้องคุยกัน เคลียร์กันครับให้เข้าใจชัดขึ้นไวขึ้นนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นเสร็จแล้วทำอะไรขึ้นครับอะไรก็ตามที่เราพูดไม่เก่งเราพูดไม่เป็น วันนี้เรามีอ่ะเรามีช่องทางทั้ง YouTube นะครับ Facebook ของคุณหมอครับ YouTube ที่เราคุยแบบนี้เราก็เก็บไว้เป็นไฟล์เป็นไฟล์ไว้ ในฐานะที่เราต้องการความสำเร็จแบบมั่นคงเนี่ยผมอยากให้เราไปศึกษาเรียนรู้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรไปเปิดห้องสมุดอ่ะห้องสมุดคือ YouTube เนาะแล้วเราไปเปิดเปิดเปิดดูไฟล์ไหนบ้างที่เราจะต้องใช้กับคนของเรา มันไม่มีรูปแบบสำเร็จนะครับทำไมผมถึงบอกว่าไม่มีรูปแบบสำเร็จในการทำออนไลน์ เพราะว่าอะไรครับเพราะโปรไฟล์ของคนแต่ละคนที่เข้ามาของทีมงานแต่ละทีมงานของผู้นำแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันเลย เอาเปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าเป็นทีมงานอย่างอ่าของท่านไดมอนด์ของเราเนาะเฮียสมชายนะครับก็จะเป็นโปรไฟล์ของนักธุรกิจใหญ่ครับ แล้วการที่แบบอ่า ผมเองสมมติว่าผมเนี่ยจะไปเปิดโอกาสให้ท่านไดมอนด์มาสมชายมาแล้วจะแนะนำให้ท่านไดมอนด์เข้าไปดูไฟล์อะไรสักอย่างนะผมบอกว่าเข้าไปดูเอาเองเลยมันก็มันก็กว้างไป หรือว่าจะส่งในในความเข้าใจของเราเออเราฟังไฟล์เนี้ยมันจึ๊กมากๆเราจะส่งไฟล์เนี้ยไปให้มันก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เราเพราะฉะนั้นเรามันต้องเหมาะกับต้องดูที่โปรไฟล์ของรายชื่อของเราครับผู้มุ่งหวังของเรา prospect ของเราว่าเราจะส่งไฟล์ไหนไปให้เหมาะกับตัวเขา โชคดีมากๆที่ผู้นำเรามีหลาย gen พอผู้นำเรามีเรามีหลาย gen ปุ๊บเนี่ยแนวทางวิธีการในการพูดมันก็จะมีหลายหลากหลายแนวมากๆพอหลากหลากหลากหลายแนวปุ๊บเราก็สามารถอะไรครับเลือกใช้ให้เหมาะสมกับโปรไฟล์ของผู้มุ่งหวังเรา นะครับเนี่ยครับ โทรนัดกันวันเวลาไหนที่รอบประชุมเรามี นัดเขาเข้ามาฟังเสร็จแล้ว before after ครับ ให้ได้ติดตามให้ได้เอมตาคือธุรกิจครับ ที่จะสร้างความมั่นคงกับตัวเราตั้งแต่ตัวเราสู่ลูกสู่หลานเราทั้งทางธุรกิจและทั้งทางชีวิตจริง ลูกหลานชีวิตจริงของเราก็จะได้รับมรดกทางธุรกิจของเรา เราจะสร้างบ้านแบบไหนส่งต่อให้ลูกเราล่ะครับ บ้านที่มีความมั่นคงไหมหรือว่าจะปลูกกระต๊อบกลางนาแล้วก็ส่งต่อให้ลูกให้หลานเราในชีวิตจริงนะครับ ธุรกิจเนี้ยสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราตัวลูกเราทางธุรกิจแล้วมันก็สามารถส่งต่อให้กับลูกเราทางชีวิตจริงของเราได้เช่นกันผมบอกว่าพอเราปรับมาเป็นออนไลน์ การใช้ระบบเมื่อก่อน Offline ใช้ระบบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมาเป็นออนไลน์ผมให้เลยครับการใช้ระบบมันต้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องรักษาตัวเองให้อยู่ในระบบให้ได้ในห้องประชุมให้ได้ เพราะว่ามันห้องประชุมในออนไลน์เนี่ย บรรยากาศที่มันจะช่วยกระตุ้นเราให้เราตื่นตัวตื่นเต้นแล้วก็ฮึกเหิมที่จะไปลงมือทำอ่ะมันจะแตกต่างจาก Offline มาก Offline เนี่ยความฮึกเหิมความตื่นเต้นในรอบประชุมเนี่ยมันจะมาก มากกว่ารอบออนไลน์เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเท่าตัวสามเท่าตัว เพราะฉะนั้นพอเรามาอยู่ในรอบออนไลน์ปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในรอบออนไลน์สักสองสามรอบสี่รอบห้ารอบมันจะเท่ากับรอบ Offline หนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะต้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเท่าเท่าตัวครับหรือว่าทบสามทบสี่ทบห้าอย่าพลาดในการใช้ระบบ การใช้ระบบจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากในการสร้างธุรกิจแบบออนไลน์ นะครับ ทำให้เขาครับ ลูกเราทางธุรกิจเนี่ยเข้าใจ why ครับ ด้วย why ของเราเอง พยายามถามคำถามตัวเราเองให้เยอะครับแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเราเองให้ได้เยอะที่สุด ถามว่าทำไมล่ะ ครับ ทำไมเขาต้องดูไฟล์ ทำไมเขาต้องดูไฟล์นั้นทำไมเขาต้องดูไฟล์นี้ ลองนึกว่าถ้าต้องเป็นเราก่อน ทำไมเราต้องดูล่ะครับ ทำไมเราต้องเรียนรู้ รอบประชุมครั้งแล้วครั้งเล่าทำไมต้องลองเรียนรู้ ป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราคาดการไม่ได้การเรียนรู้เยอะจะได้โอกาสในการผิดพลาดมีน้อยที่สุด โอกาสที่เราจะทำผิดอ่ะมีน้อยที่สุด นะครับทำให้เขาเข้าใจครับว่าทำไมเขาต้องดู นะครับทำไมเขาต้องฟัง นะครับทำไมเขาต้องทำครับ ด้วยคำถามเราต่างๆเหล่านี้เราถามตัวเราเองให้เยอะก่อน ถ้าเราตอบตัวเราเองได้ครับ เราขายวายของตัวเราเองนี่แหละ ให้กับเขา อย่างเช่นอ่ะผมเองนะผมจะขาย ผมก็จะบอกว่าผมเองอ่ะไม่เคยไม่เคยชอบเลยในรอบประชุมเนี่ย เคยคิดว่าเราสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องใช้รอบประชุมเลย แต่สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่ ผมลองผิดลองถูกมาหลายสิบครั้งครับกับการทำงานในนอกนอกนอกห้องประชุม ล้ม มาแล้วหลายครั้ง เกือบเอาตัวไม่รอดครับ เกือบเลิกจากธุรกิจนี้ไปเกือบเลิกจากเอ็มกาไป นะครับแต่วันนี้ที่ผมกลับมาอยู่ในเอ็มกาได้เพราะผมได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากเพื่อนร่วมธุรกิจในห้องประชุม นะครับ ทำให้กลับมาแล้วก็ยึดห้องประชุมเนี่ยเป็นหลักในการทำธุรกิจ ในวันที่เราอ่อนล้าครับเพื่อนเราในห้องประชุมครับเขาแข็งแกร่งเขามีพลังครับเขาส่งต่อให้ทีมงานเราได้ ไม่มีใครแข็งแกร่งได้ตลอดเวลาครับ และไม่มีใครอ่อนแอได้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะแต่ละคนจะมีช่วงแข็งแกร่งช่วงมีพลังแล้วก็ช่วงที่อ่อนแอ เราพึ่งพาอาศัยกันได้เราใช้ห้องประชุมนี่แหละแบ่งปันซึ่งกันและกันสร้างพลังให้กับซึ่งกันและกัน ครับทำไมเขาต้อง เข้าห้องประชุมทำไมเขาต้องประชุม ครับทำให้เขาเข้าใจวายด้วยวายของคนอื่น วันที่เขาเข้ามาในห้องนั่งในห้องประชุมแบบนี้เขาจะได้เรียนรู้ครับวายของแต่ละคนครับ ที่มีเหตุผลมากมายเลยที่เขาทำครับ เหตุผลมากมายเลยในวันที่เขาทำในทั้งๆที่เขาท้อในวันที่ทั้งๆที่เขาอ่อนแรงในวันที่ทั้งๆที่ไม่มีใครมาทำงานร่วมกับเขาชวนใครเขาก็ไม่ทำทำไมเขาถึงยังสู้ทำไมเขาถึงยังทำ ในวันที่เราแค่กดโทรศัพท์เข้าไปประชุมทำไมเราไม่อยากเข้าแต่ทำไมโอ้โหเขาต้องตื่นตีหนึ่งตีสองมาเข้าประชุมทำไมเขาถึงทำสิ่งต่างเหล่านี้มันจะเพิ่มวายให้กับเราเพิ่มเหตุผลให้กับเราสุดท้ายเราก็จะลุกขึ้นมาเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นสู้เป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ สร้างฝันและเป้าหมายในการท่องเที่ยวร่วมกันครับ สร้างฝันและเป้าหมายในการมีสุขภาพที่ดีร่วมกันครับ สร้างฝันและเป้าหมายครับในการมีสุขภาพการเงินที่ดีร่วมกันครับ สร้างรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับในรูปแบบออนไลน์ครับ ผ่านครับ ที อี ซี ทุกอย่างครับ มันสามารถเราทำงานช่วยให้เราทำงานได้ง่ายครับ ที อี ซี คืออะไรครับทำสิ่งง่ายๆสามอย่าง แต่เราอย่าทำให้ทุกอย่างมันยากโดยเราเลยครับ ยกมือขึ้นป้อง ป้องหูป้องปาก ป้องทุกสิ่งทุกอย่างครับ ป้องความสำเร็จออกจากตัวเราเอง ลองเปิดใจครับ ลุกขึ้นเรียนรู้ ลุกขึ้นสู้ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกทางธุรกิจ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ทางชีวิตจริงของเรา จับมือเขาก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จเคลียร์ why ของเราให้ชัดครับ แล้วค่อยๆเคลียร์ why ของทีมงานของเราให้ชัดตามครับ ลองลองนึกภาพดูนะครับ เอมตามันอาจจะเป็นงานขายในมุมมองความคิดของเราในวันที่เราก้าวเข้าสู่ธุรกิจครั้งแรก แต่เอมตาเป็นงานขายที่ขายแล้วมันจบครับ เราขาย ธุรกิจขายสินค้าบวกความรู้บวกความเข้าใจ พอลูกเราซ้ายขวาเนี่ยเขาได้รับสินค้าครับ ได้รับฟังภาคของธุรกิจครับ ได้เรียนรู้ครับได้เข้าใจครับ เราจะไม่ต้องขายตลอดชีพ ขายแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง อดทนเพื่อเป็นแบบอย่างเรียนรู้เพื่อเป็นแบบอย่างครับ ทำเนื้องานเพื่อเป็นแบบอย่าง ให้กับลูกเราให้ลูกเราแข็งแกร่งเหมือนกับเรา เป็นเสาหลักให้กับเขาเป็นแบบอย่างให้เขาได้ยึดมั่น ถือมั่นว่ามันต้องแข็งแกร่งแค่ไหน ใจของผู้สำเร็จอ่ะมันต้องแข็งแกร่งแค่ไหน นะครับมันไม่ใช่เรื่องของ การทำเนื้องานครับ แต่คนสำเร็จทุกๆคนเขามีหัวใจที่แข็งแกร่ง นะครับเขาบุกเบิก ในวันที่ไม่มีใครเดินตามเขาเขาวิ่งในขณะที่ไม่มีใครวิ่งตามเขาเขาสู้ในขณะที่ไม่มีใครสู้ตามเขา จนวันนี้สังเกตว่าทำไมล่ะครับคนสำเร็จมากมายถึงยกย่องผู้นำหรือว่า upline ในสายงานของเขามากกว่าที่จะยกย่องตัวเขาซะอีก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผู้นำของเขาที่เป็นแบบอย่างให้กับเขาในวันที่เขาท้อได้ ครับจนวันนี้เขาขึ้นมาสำเร็จได้ เชื่อครับว่า ทุกท่านน่ะประสบความสำเร็จได้แล้วก็เป็นความสำเร็จที่มั่นคงและส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหลานได้แบบสบาย อย่าให้อนาคตของเราครับอยู่ในกำมือของใคร กำหนดมันด้วยมือของเราเอง ด้วยการเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราครับ เคยคิดอะไรที่มันมันไม่ส่งผลดีผลดีต่อชีวิตของเรา เคยคิดอะไรที่มันไม่เคยส่งผลดีต่อธุรกิจของเรา มันไม่เคยส่งผลดีต่อความสำเร็จในธุรกิจเอ็มอาร์ ในชีวิตจริงของเรา เชื่อครับ ถ้าเราก้าวข้ามมันไปได้ มันคือความสำเร็จที่งดงามที่เราจะพร้อมจะส่งต่อให้ใครอีกหลายคนที่เขาตามเรามา เจอกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ